小松鼠和狼 กระรอกและหมาป่า 有一天，一只快乐的小松鼠在树上蹦来蹦去，一不小心给跌落在一只呼呼大睡的狼先生。 อยู่มาวันหนึ่ง กระรอกน้อยที่มีความสุขได้กระโดดขึ้นลงบนต้นไม้ และบังเอิญตกลงไปบนหมาป่าที่หลับอยู่ 狼被惊醒了，猛跳起来，准备吃掉小松鼠。 หมาป่าตื่นขึ้นมาและกระโดดขึ้น เตรียมจะกินกระรอกน้อย 小松鼠说：“放了我吧，我还是小孩。” กระรอกน้อยพูดว่า ปล่อยฉันเถอะนะ ฉันยังเด็กอยู่ 狼说：“好吧，我放了你。不过，你必须告诉我，你们为什么这么快乐，有那么多朋友。” หมาป่าพูดว่า โอเค ฉันปล่อยคุณไป แต่คุณต้องบอกฉันว่าทำไมคุณถึงมีความสุขและมีเพื่อนมากมาย 松鼠说：“你心肠毒辣，没人敢和你交朋友。而我们心地善良，从不对别人作恶。”กระรอกพูดว่า คุณมีจิตใจที่ชั่วร้าย ไม่มีใครกล้าเป็นเพื่อนกับคุณ แต่พวกเราใจดีและไม่เคยทำร้ายผู้อื่น 狼听了松鼠的一番话后，从此狼很善良，交了许多朋友。 หลังจากที่หมาป่าได้ฟังสิ่งที่กระรอกพูด หมาป่าก็กลับตัวใจดี เขาจึงมีเพื่อนมากมาย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ